สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊แทนเพื่อนผีวี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจ๊แทนเพื่อนผี วีสอง
สองเข้ามาแล้วนะครับกดแล้วก็แชร์นะครับเป็นกำลังใจพวกเราด้วยกันนะฮะกับค่ำคืนนี้ทุกท่านนะ
ครับผม
อย่างเช่นเคยนะครับอย่าเชื่อเราร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าทุกท่านยังไม่เห็นด้วยตัวท่านเองนะฮะคนเชื่อมีคนไม่เชื่อมีโปรดใช้ดุลพินิจวิจารณ์นะครับชมกันนะฮะสิ่งไหนเก็บไว้สิ่งไหนไม่ดีปล่อยผ่านเลยไปรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะทุกท่านนะวันนี้นะครับผมมากับสถานที่นะฮะต้องบอกว่าเปลี่ยวและอันตรายมากด้วย
ครับ
เฮ้ยไฟใครวะ
เฮ้ยพี่แทนใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยต้อง
เฮ้ยเฮียเดี๋ยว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 
เฮ้ยเหมือนขับเข้ามาเลยวะ
แยกไปหมดไม่ได้นะต้องแยกทีมมันไปนะมีเฝ้าของด้วยนะ
เอ้ยแล้วของเราไม่ได้เอามาด้วยนะ
เอาไงดีวะเฮ้ยทีแรกบอกว่าจะขึ้นจะเอาเข้าไปหมดเลย
พี่ไม่
เรามาตัว
คิดว่า
ได้
เปล่านะ
ไม่ได้แล้ว
เรามาตัวเปล่านะของไม่ได้เอามานะ
ก็ของก็รถทุบอะไร
ของไม่ได้เอามานะเรามาตัวเปล่า
จริงๆเป็นเงาเหรอเออ เอาเล่าประวัติไปว่าที่เนี่ยเป็นไอ้นี่เป็นสโมสรนะฮะ ใจกลางป่าเลย
ครับผม
นะที่ที่ดินตรงเนี้ยคือรกร้างแบบรกร้างเลยอะ
ใช่
ไม่มีแม้แต่รถแม้แต่ไฟ ไฟไม่ถึงอะ
เปลี่ยวล้างแล้วเกิดคดี
เปลี่ยวล้างแล้วเปลี่ยวแล้วคืออยู่ต่างจังหวัดเกิด
อะไร
แล้วผม
คดี
แล้วผมจะบอกก่อนนะครับว่า
มากมายอะ
หลายท่านนะครับต้องบอกว่าหลายท่านเนี่ยรู้นะครับว่าที่นี่เนี่ยอันตรายขนาดไหนนะครับ
ใช่ที่หลายท่านรู้จัก
เฮ้ย
เฮ้ยขนหัวลุกเลย
เฮ้ย
ใครอ่ะ
โก้ก็ไม่ใช่เหมือนวันนั้นเหรอแม่งมีมอไซค์ขับเข้าไปข้างหลังอะ
เฮียเราก็ไม่รู้
เฮ้ยวันนั้นกูเกือบโดนแทงไก่โก้อะ
เราก็ไม่รู้
มอไซค์สองสามคันน่ะขับเข้าไปอ่ะ
นึกว่าทีมงานที่ส่องไฟฉายสวนมาไม่ใช่ทีมงาน
จะเอาไงอ่ะ
เราไม่รู้ว่าวัยรุ่น
จะเข้าก็เข้า
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรแทน
เฮ้ย
เฮียอะไรอะไร แทนไม่มีอะไร
เอ้า
ไม่มีอะไร
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรอยู่หลังข้างหลังเนี่ยตะคุ่มตะคุ่มเมื่อกี้
ตรงไหน
เนี่ย
โถ่ไอ้เหี้ย
ไม่มีใครพี่แทน
หุยใจคอไม่ดีว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยทุกคนเรามาเรามาเรามาแค่นี้ก็จริงๆนะ
เฮ้ยเอางี้
สองพันท่านนะครับ
เอางี้
ช่วยแชร์
เอ่อ
ตอนนี้แชร์ไปนะ
กูต้องแบ่งไว้ เนี่ยแบ่งไว้เนี่ย ในรถสองคน
ได้
อ่าแล้วก็ไปเดินสามเพราะว่าข้างในอ่ะคิดว่าน่าจะอันตราย
ได้ ข้างนอก
นะแล้วก็
ข้างนอกแต่ข้างนอกมันมีรถบังอยู่ไม่เป็นไร
ในรถ ใช่ยังบีบแตรอะไรได้ไง
ใช่ โอ้ยเฮีย ไม่น่ามาจริงๆเหอะ
เออ เอางี้
โคตรอันตราย
เอาไงวะไอ้ โต๊ะ กู ไอ้ คือเดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวเอาตัวใหญ่ไป นะแล้วก็เอาข้างนอกไว้ตัวใหญ่นะคนหนึ่ง
ไอ้แบงค์ใช่ไหม
แบงค์เออต้องมึงไง
มึงไก่แบงค์ไง
เอาได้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 
ต้องแบ่งกันอย่างนี้
ได้ได้ได้
เออ
ลุย
ไอ้ต้องเปิดบอลนะ
แบงค์สู้ๆนะแบงค์
ไอ้ต้องเปิดบอลนะ
แบงค์อยู่นี่
ไม่สู้กับกูสองคนเนี่ยพี่
นะครับ มานะครับลุยนะครับนะ สองพันสามร้อย ท่านนะครับ สองพันสามร้อย ท่านกดแชร์ไป โอเค ชัดเจนนะครับนะสวัสดีทุกท่านนะครับมาทันไหมนะฮะทันนะทุกท่านนะกำลังจะเข้าไปนะทุกท่านนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิข้าพเจ้าขอเปิดดวงตาที่สามขอเปิดมิติทั้งห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณที่แห่งนี้จงเปิดที่เปิดทางให้ทีมงานข้าพเจ้าได้รับรู้ได้สัมผัสผีสัมภเวสีดวงวิญญาณจงออกมากดร่ามกดกายให้ทีมงานข้าพเจ้าได้รับรู้ข้าพเจ้าขอเปิดด้วยคาถาเบิกเนตรสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิ เฮ้ย นั่นน่ะ ใครอ่ะ
นี่มันมีเสียงเดินน่ะ
พี่ชาย
มีคนหรือเปล่า
ผมมาถ่ายรายการนะครับ
สวัสดีครับ ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะ เอาคนออกมาให้หมด เอาแต่ผีพอ
เฮ้ย
ได้ยิน
เฮ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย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 
กูกู
เฮ้ยเฮ้ยไหนไหนไหนมึงส่องไฟเล็กส่องไฟเล็กไปดิส่องไฟเล็กไปดิ
เฮ้ย เมื่อกี้ไอ้ถามใครวะได้ยินเสียงมันตบกับเมาส์กูอ่ะ
ได้ยินเสียงตอบว่ากูอ่ะกูถามว่าใครว่าไอ้ต้อง
ถามว่าใครวะตอบกันมาเลยกู
เฮ้ย
จริงเมื่อกี้ได้ยินคำว่ากูเลย
กูเห็นเงาตรงเสาเนี่ยหลังเสาเนี่ย
เสียงผู้ชายเหรอพี่
เจ๊เสียงเบาหน่อยนะกราบประทานอภัยนะครับผมอยู่หน้ากล้องนะ ใครอยู่หน้ากล้องก็ดังหมดนะทุกท่านนะ
คนไหนใครไม่อยู่สถานการณ์แบบนี้ไม่รู้หรอกนะโทษนะ อาจจะดังบ้างนะครับ
นะครับผมจะพยายามเบาที่สุดนะกราบประทานอภัยนะครับ
เฮ้ย
แค่
กองบุหรี่
ใหม่ๆเลย
กองบุหรี่
เฮ้ยเฮ้ย ของใหม่ๆเลย มีคนอยู่หรือเปล่าครับ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ห้องผีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวของเงียบแป๊บนึงดิเอาให้มั่นใจก่อน อ่ะค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป
สวัสดีครับ ใคร
ได้ยินปะ
ไหนไหนไหน
เฮ้ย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 
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บ
กูไม่รู้กูได้ยินเสียงกูต้องตั้งตัวก่อน
ใจเย็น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 
เผื่อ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 เขาแค่มานอนหลบหลบ
ใจเย็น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 
หลบอะไร
ค่อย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 ๆใจเย็นใจเย็น
ไม่คนก็ผีเยอะเสียงมันชัดเจนเลยตอบกูเมื่อกี้
พี่พี่ถ้าหนูอยู่แถวนี้ยังไงส่งเสียงให้เรารู้หน่อยนะ
นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ท่านนะ สองพันเจ็ดร้อย ท่านกดแชร์ไปทุกท่านนะแชร์ให้เราหน่อยทุกท่านนะวันนี้มาไวนะทุกท่านนะ เสียงคนขาเจเมื่อกี้
ฮะ
โอ้ยว่ะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
มีเสียงถามว่าใคร
มาถ่ายรายการครับ เพจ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 เจ๊แทนเพื่อนผี
เราก็จะรู้
อ๋อ ทำไมกูได้เสียงผู้หญิงด้วยวะ
อืม
อุ้ย
อืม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 
ไม่รู้ใช่เขาผู้หญิงมาทำอะไรหรือเปล่าวะ
กูไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กูกำลังแยกอยู่กำลังแยกเสียงอยู่ทุกคนที่
จะบอกว่า มอเตอร์ไซค์ที่เรามามันมีมอเตอร์ไซค์เข้ามาประมาณสามคัน แล้วมีผู้ชายประมาณห้าคนผู้หญิงประมาณสองคน
เดี๋ยวเข้าไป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  รอบที่แล้วกูจำได้กูเห็น เงาอะไรไม่รู้อยู่บริเวณด้านในนู้น
ใช่ที่เนี่ยผีก็เฮี้ยนนะทุกคน
ใช่
คนก็น่ากลัวผีก็เฮี้ยนบอกไว้เลย
มานะ
เราไม่อยากไปเจอคนหรอกเราอยากเจอผีอยู่เนี่ย
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปดูด้านในนะ
ดวงวิญญาณ ผู้ชายที่โดดตึกอะ ออกมาปรากฏกายให้เห็นหน่อย
หืม
ขอจงไล่คนออกไปนะ
เฮ้ยเงียบเงียบพี่ไอ้
ไอ้ดา เนี่ยเนี่ย
เสียงเสียงลุยป่า
ใช่ลุยนกตื่นเลยอ่ะ นี่ไง
อุ้ย
เฮ้ยไปไป มันปลาอะไรมาพี่
ไม่
ถึงใครปลา
เมื่อกี้เมื่อกี้กูได้ยิน
เนี่ย
เข้าไปดูเข้าไปดูหน่อย เข้าไปดูเข้าไปดู สวัสดีครับ พี่ครับ
ผมมาดีนะ
ผมมาถ่ายรายการนะพี่นะ เฮ้ย ใครอยู่ข้างในอ่ะพี่ พี่ชาย
ยายสวัสดีครับ ขอถ่ายรายการหน่อยนะถ้ามีคนอยู่อ่ะ แต่ถ้าเป็นผีก็ออกมาให้เห็นให้เจอได้สัมผัสนะ
เฮ้ยเหมือนใครเดินตามเลยว่ะ ทุกคนผมจะบอกงั้น ผมจะบอกทุกคนนะเวลาผมเงียบเดี๋ยวผมจะระแวงเลยนะ ถ้าผมเงียบผมจะระแวงเลยนะข้างหลังเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนก่อนนะเร็ว ไอ้โก้
คนปลาอะไรมาไม่รู้พี่
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ปลามาไม่รู้
เฮ้ยใครอ่ะ
ไม่รู้
พี่
ไม่รู้เสียงใครมันเสียงปลาแล้วก็เสียงเฮ้ยอ่ะ
เสียงป้าหรือเสียงอะไร หล่นมาไม่รู้ตุ้มเลยอะ
ใช่เฮ้ย
ไฟวะ ไฟวะ นี่คนหรือผีวะเนี่ย
สองพันเก้าร้อยท่านนะครับสองพันเก้าร้อยท่านนะฮะกดแชร์ให้ผมหน่อยคนละหนึ่งแชร์นะทุกท่านนะนะครับ
อะไรไม่รู้ มัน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 หล่นมาตอนนั้นตึ๊บเลย
เฮ้ยได้ยินได้ยินกูได้ยินเหมือนกัน เฮ้ย แม่งเฮ้ย ไม่เข้าไปดูแม่งก็ไม่รู้
ไม่ นี่ตรงนี้เลยตรงนี้นี่ มันตุ๊บเลยพี่
พี่พี่จะทำอะไรกันออกไปนะ มีเจ้าหน้าที่นะ
เฮ้ยเฮ้ยกลัวมันไม่ปลอดภัยว่ะ
เนี่ยมันปลาอะไรไม่รู้โดนตรงเนี้ยมันปลาหรือลูกมันจากข้างบนไม่รู้อ่ะ
ฮะ
เฮ้ย ไหนบอกเราสะดุดว่ะ
อะไรนะ
สัญญาณกล้องกระดูกดูอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เออใช่ที่นี่ไม่มีสัญญาณทุกคน
เลยแล้วคนดู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ
ใครอะ
ไอ้เหี้ยกูถ่ายรายการนะ
เฮ้ยทุกคนแม่งเหมือนมีใครอยู่ตามแนวป่านี้เลยอ่ะ
เออนี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป นะครับมีทั้งสะดุดและค้างใช่ไหม
เนี่ยพี่ กูเปล่าเสพยากูแค่มาเสพเมถุน
หือ หือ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 
คนหรือผีนี่เหี้ย
เฮ้ยสะดุดเหรอสัญญาณสะดุดเหรอ
คำทางไทยนะ
ไปไปไปเดินเข้าไปดูเดินเข้าไปดู
ไอ้นี่เหรอเนี่ยดูลูกมันก็
เดินเข้าไปดูเดินเข้าไปดู
ก้อนหินนี่หวะ
นี่เหรอเฮ้ยเฮียมันเป็นรอยเผา
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาอะไรมาเผาวะ
เนี่ยเผาเหมือนเผาเสพยาเสพอะไรอะ
เออว่ะ
เฮ้ย เสียงเคาะเสียงเคาะเสียงเคาะ เสียงเคาะ
ข้างหลังมันเป็นสภา
เออเนี่ย
คือตอนนี้ถ้าบอกเลยนะถ้าเป็นคนนะมันเห็นไฟเรานะ เราไม่เห็นตัวมันนะ
หา หาอะไรติดไม้ติดมือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มือไม่ได้หิน
เฮ้ยทำไมมันสะอาดวะช่วงนี้วะมึงดูดิ กูว่ามันมั่วสุมอะไรแถวนี้แน่เลยเนี่ย
ห้องประชุม
ห้องประชุมนี่ไง
มันเขียนมันเขียนว่าตรงนี้คือห้องประชุม
เฮ้ย ทุกคนดูดิพื้นตรงนี้สะอาดเลยแต่ตรงนู้นน่ะเห็นป่ะถ้าสมมติเป็นที่ล้างนะผมกล้าพูดเลยมันไม่สามารถเอาใบไม้นะครับไปกองรวมตรงนั้นได้
ใช่น่าจะกวาดเนี่ยกวาดรวมกองเลย
เออมันน่าจะกวาดแล้วมันทำอะไรแน่เลยว่ะเฮ้ยหรือว่าแม่งมาออลิแฟนวะ
ไม่รู้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีให้ไอ้คุณไปแจม โอ้เล่นไว้งั้นเลยเหี้ย
เฮ้ยไม่เด้อ
อุ้ยอุ้ย ไอ้สีอะไรวะ
เฮ้ยเสียงมาจากข้างใน
ห้องประชุม
สามพันหนึ่งร้อยท่านนะสามพันหนึ่งร้อยท่านนะกดแชร์ให้เราหน่อยคนละหนึ่งแชร์แล้วท่านนะใครเห็นคลิปนี้นะฮะกดหัวใจให้หน่อยคนละหนึ่งหัวใจแล้วท่านนะ กดหัวใจให้ผมหน่อยนะทุกท่านนะนะคนละหนึ่งหัวใจแล้วท่านนะ นะขอบพระคุณนะครับแคทเก้าเก้าเก้านะทุกท่านนะนึกถึงตัวเลขนะฮะให้ถึงแคทเลยนะทุกท่านนะที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะทุกท่านนะ สวัสดีครับ
พี่ ครับ
หืม
ได้ยินพี่
เดี๋ยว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 เงียบแป๊บดิเงียบแป๊บดิ
ทำไมนกตื่น อะไร
ทำไมเสียงนกมันตื่นวะ
ใช่ เราเดินกันเงียบมากนะเสียงนกมันตื่น
นับ สามพันสองร้อย ท่านนะครับใครค้างนะท่านนะแชร์ไปหน้าเฟซท่านนะเปิดสาธารณะแล้วไปกดดูหน้าเฟซท่านนะท่านนะ
เฮ้ยเฮ้ยขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยออกมาถอยออกมา
เฮ้ยมันปลาย้อยมาเหรอ
เฮ้ยกล้วยฝั่งนู้นแน่เลยว่ะ
ผมว่าไม่โดนเฉียว มันปลาย้อยมาพี่ตรงนั้นมีคน มันไม่ร่วงมาจากข้างบน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโก้โก้โก้ออกมาก่อน เฮ้ย
อะไรพี่
ที่กันแดดรถ
ว่ามีคนแล้ว
เฮ้ยเสียงมอไซค์
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเสียงมอไซค์
ปิดวอลปิดวอลก่อน
เสียงมอไซค์
คิดไฟไฟ
เฮ้ยทุกคนได้ยินปะ ได้ยินปะ
มันขับวนปะวะ
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงมอไซค์ปะ ทุกคนได้ยินเสียงมอไซค์ปะ
เงียบๆไปกันนะทุกคน
เสียงมอไซค์ชัดเจนเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย ไม่เห็น ไม่เห็น
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
มองไม่เห็น
เฮ้ยมาจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงพี่ มองไม่เห็นมันมืดอ่ะ ไอ้ยังไม่ใช่คันมอไซค์เมื่อกี้มันขับโยนอะไรเข้ามาเปล่าวะ แต่ต้องไอ้แบงค์อยู่บนรถ ต้องไอ้แบงค์มัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกูไม่เอาแล้ว เข้าไปไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย
ถอยถอยถอย
พี่ไม่โอเคแล้วพี่ป่ะ มึงเลยเมื่อกี้
เฮ้ยได้ยินได้ยินได้ยิน
ขี้นกเลยอ่ะ
ได้ยิน เฮ้ยเสียงมอไซค์มาแล้วแม่งเสียงตึ๊ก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 เลยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย
ไม่มีเสียงแบบเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงแบบตึ๊ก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 เลยอ่ะเฮ้ยยังไงจะแรงไปวะ
ไอ้เหี้ยยังไม่ได้เดินไปไหนเลยเนี่ย
ได้ดิ ยี่คนหรือผีไม่รู้ตอนนี้แล้วมาน้อยแม่งกลัวชิบหายเลยอะตอนนี้
ออกเถอะ อันตรายโหทุกคนนะครับแม่งเวลายังไม่ถึงด้วย
อยู่ข้างในเนี่ยเพิ่งจะออกจะจะออกทางออกแล้วเนี่ย
อยู่ข้างในอยู่ข้างในแต่ไม่รู้มอเตอร์ไซค์มันเข้าไปข้างในแล้วยินเสียงตึ๊ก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 อ่ะ
เฮ้ย ไม่โกะ โกะมา ถ้าไม่เข้าไปแม่งก็ไม่รู้ มาขออีกทีนึงถ้าชัวร์คือผมตอนนี้ไม่มั่นใจแล้วค่ะนะ ตอนนี้ยังไม่มั่นใจมันมีเสียงผู้หญิงด้วยประเด็นคือมันมีเสียงผู้หญิงด้วยผมไม่มั่นใจ นะ หรือว่าแม่งมาหลอกแบบมันอยู่ข้างในแล้วมันหลอกทำเสียงผีอะไรอย่างเงี้ยวะ
ไม่รู้ดิ
ทุกคนผมขอทีเดียวนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนึงไปเข้าไปดูอีกทีนึง
ช่วยแชร์เราหน่อยเป็นหลักฐานให้เราหน่อยครับ
นะสามพันสี่ร้อยท่านนะสามพันสี่ร้อยท่านนะกดแชร์ไปทุกท่านนะนะครับวันนี้ผมมาไวทุกท่านนะ ไปไปเดี๋ยวเข้าไปหืม
เนี่ยถึงผู้หญิง
อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย แล้วตอนนี้เราไม่เคยเดินด้วย
ไปไปไป
พี่ ถ้าพี่ไม่ถ้าพี่ออกมาแล้วหนูตกใจนี่หัวแตกนะพี่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียไม่ใช่ละไอ้สัตว์
หัวหัว
เฮ้ยข้างบนว่ะ
ข้างบน
เฮ้ย
ไปเหรอพี่
เฮ้ยไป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  ออกเลยเฮ้ยบอกไอ้ต้องสตาร์ทรถเลย ต้องสตาร์ทรถเลย เฮ้ยสตาร์ทรถเลย
ตาลงเลยตาลงเลยตาลงเลย
เฮ้ยสตาร์ทเอ้ยออกไปเลยออก ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไม่เอาละ ดิเฮีย
เร็วเร็วพี่เร็วเร็วดิเฮียเร็ว
เออ
มันอยู่ข้างบนเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยว่าเสียงไหนอยู่ข้างบน
มันอยู่ข้างบนกูเห็นเลยเมื่อกี้
ทุกคน ขอออกก่อนนะ
เฮียใครไม่รู้อยู่ข้างบนเลยครับ
เฮ้ยเบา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 
ต้อง
ไอ้ต้องเบาเชี่ยต้องเบาเบาเบาเชี่ย
เบาต้องเบา ไอ้เชี่ยเบา
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยล็อกรถก่อน เฮ้ยระวังระวังเฮ้ยมึงไปทางไหนอะ
ไอ้ต้องผิดทาง
ไอ้ต้องผิดทาง
ทางซ้าย
ไอ้เหี้ยผิดทาง
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครทำมาพี่แดน
เฮ้ย โอ้ยเชี่ยทางโคตรเปลี่ยวเลย
ที่ไปไหนเนี่ย
ไอ้ที่ทางไหนวะ
ขวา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 
ทุกคน มันเปี่ยวอันตรายมากทุกคน
เฮ้ยเชี่ยหมด ไม่ใช่เมื่อกี้เสียงมอไซค์แบบชัดเจนเลยอ่ะ
อุ้ยต้องเบา
เฮ้ยต้องเบาเชี่ย เฮ้ยทุกคน
สองคันนะเมื่อกี้
ที่ดูทางดิไม่มี
ฮะ
มาสองคันแล้วมันเข้าไปมันดับไฟอ่ะมันดับรถอ่ะ
ใคร
เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นในป่า
กูจะจะจริงจริงนี่ไอ้เหี้ยกูตื่นเต้นเนี่ย
ไม่รู้คุณไล่กาหรืออะไรกูเห็นเสื้อ ไอ้ยี่ทางมันอย่างน่ากลัวเลยตอนนี้
โอ้ยดูดิทุกคน ดูทางดิ
ต้องค่อยๆต้อง
ต้องต้องใจเย็นต้อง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 
ต้องต้องต้องใจเย็น ไอ้เหี้ยเบื่อไปชนคนชนอะไรเข้า
ทุกคนนะครับ นะสามพันเจ็ดร้อยท่านนะ คือตอนเนี้ยผมกำลังออกแล้วนะ
ไอ้ต้องเหยียบอย่างนี้
สติสติสติก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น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 
เออต้องใจเย็นต้อง
จอดเจอใครต้องจอด
ต้อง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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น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 
เจออะไรขวางอย่าไปจอดนะ
นะครับสามพันแปดร้อยท่านนะครับนะผมขอออกก่อนนะทุกคนดูดิดูทางดิ ทุกคนดูทางดิ
โอ้
เฮ้ยมันน่ามันน่าจะไม่ไม่ตามมาแล้วเบาๆแบบเบาๆเบา
ย
เองออกออกออกก่อน ดูดิทุกคนว่าเปี่ยวแค่ไหนอะ
คนแน่นอนคือผมบอกเลยนะครับหลายคนนะฮะรู้ว่าโลนี้เป็นยังไงแล้วท่านนะนะครับ เอฟ ซี นะครับหลายคนรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะ
คนพื้นที่จะรู้ดีเลย
ใช่
สำหรับโลเนี้ย
นะครับ ที่นี่เคยมีการอำพรางมาแล้วนะทุกท่านนะ
ใช่ใช่
นี่ตลอดทางมีไฟที่ไหนอ่ะ
ไม่มีเลยทุกคนดูดิ
โหขนาดเปิดไปสูงยังไม่เห็นเลยนะ
ใช่ทางโคตรเปี่ยวโอ้โหไม่ใช่เปี่ยวอันตรายแบบ โอ้โหแม่ง เป็นโลที่ผมเคยมาแล้วอันรู้สึกว่าอันตรายมากอะ
เหี้ยใครเข้า
มาน้อยนี่
เห็นเลยตอนนี้
มาน้อยอันตรายมากทุกคนนะสามพันเก้าร้อยท่านนะครับสามพันเก้าร้อยท่านนะตอนนี้ผมกำลังออกนะทุกท่านนะ เฮ้ยเฮ้ยมีไฟแล้วเชี่ย
โอ้ยมาตั้งนานเพิ่งเจอไฟ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิดทางก็ไม่ดี
โอ้ยทุกคนดูทางดิ ดูทางดิ โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ย
ทางโคตรน่ากลัวทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุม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 ไอ้ต้องหลุมไม่เครียด
โอ้ย
ต้องไอ้เหี้ย
หลุม
ต้อง
ไอ้ต้อง
อุ้ยทางอย่างเหี้ยเลย
ทุกคนทุกคนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ต้องไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง ว้าว
โอ้ยสาร ดูดิ้
โอ ย
มึงเปิดดิเปิดกระจกดิ
โอ้ย
เปิดดิเปิดดิ
เปิดไม่ได้ไอ้ต้องมันล็อก
ไอ้ต้องล็อกไหมอะดูสารดิ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เออแล้วพี่เทนไปทักสารทำไม
อ้าวไอ้เชี่ยกูขอโทษ
นั่นนี่
ขอโทษขอโทษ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 
โอ้ย
โทษกูไม่รู้ไอ้เหี้ย
ทักเฉยๆนะไม่ต้องตามนะ
พูดไม่ดีเหี้ย หนักกว่าเมื่อกี้ตรงเนี้ย
เฮ้ยโอ้โหที่ตรงนี้น่ากลัวตรงนั้นนี่คือสัตว์
โอ้ย เฮ้ยเชี่ยไม่เปิดไฟดีกว่าไอ้เชี่ยเปิดไฟเดี๋ยวแม่งรู้
เฮ้ยนู่นข้างนอกข้างนอกข้างนอกเห็นแสงไฟแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยออกถนนก่อนออกถนนก่อนออกถนนก่อน คราวหน้าอย่ามาเลยเฮ้ยผมคิดว่า แม่งเข้ามาต้องมาเยอะ
ถ้ามาต้องมาหลายๆเพจใช่
ต้องมาเยอะเพราะเมื่อกี้ผมห้าคนเนี่ยแล้วมันอยู่ข้างนอกสองไง ใช่ป่ะ นะผมอ่ะเจอไฟแล้วเจอไฟแล้วเฮ้ยเจอรถแล้วเจอรถแล้ว
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยถนนใหญ่
อ่ะนะฮะทุกคนนะครับ
เหี้ยโคตรตื่นเต้นเลยสัตว์
โอ้ยตื่นเต้นจริงไอ้เหี้ย
เออ
เหี้ย
เฮ้ยไอผมบอกเลยนะทุกคนนะ
ตอนแรกกูกูไม่แน่ใจว่าคนหรือผีแต่เมื่อกี้กูมั่นใจว่าเป็นคนน่ะ
ใช่ทุกคนผมบอกผมบอกเลยนะครับผมมั่นใจแน่นอนนะครับ
ร้อน
ว่าเป็นคนนะครับเพราะว่า
อืม
เอ่อมันเสียงอยู่ด้านบนแน่นอนนะครับแล้วก็เอ่อเหมือนปลาเหมือนอะไรมาด้วยเมื่อกี้ นะครับตอนนี้ผมผมผมขึ้นรถมาหมดแล้วนะทุกท่านนะนะครับมีโกะมีเจนะครับมีไอซ์มีแบงค์มีต้องนะ นะครับ สี่พันสามร้อย ท่านนะครับ สี่พันสามร้อย ท่านนะฮะกราบขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาดูนะท่านนะนะครับ อ่ะนะฮะขอบพระคุณนะฮะขอบพระคุณสปอนเซอร์ด้วยแล้วกันนะครับแคทเก้าเก้าเก้านะทุกท่านนะ
ครับผม
นะครับที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะทุกท่านนะใครเห็นตัวเลขนะทุกท่านนะใครที่สนใจเรื่องตัวเลขนะครับที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะครับที่แคทเก้าเก้าเก้านะทุกท่านนะนะครับสองตัวหนึ่งร้อยบาทนะฮะสามตัว หนึ่งพัน บาทนะครับสี่ตัว เจ็ดพัน บาทเลยนะทุกท่านนะที่ลิงก์ปักหมุดเลยนะครับนะแล้วก็ใครไม่จุใจนะฮะเดี๋ยวไปดูเพจน้องๆนะฮะ
หญิงล้วนหญิงล้วน
หญิงล้วนล่าท้าผีสำรวจ location นะครับเอาหน้าเพจมาดิหน้าเพจหน้าเพจ
ที่ออกมาจากตรงนั้นน่าจะห้าที ห้า
โอ้ยแม่งแม่งไกลมาก
โอ้ยขนาดต้องเหยียบขนาดนั้นน่ะ
เป็นร้อยอ่ะ
ถ้าไม่เหยียบถ้าเอารถกองมามันเหยียบไม่ได้นะ
กลัวโดนปล้นเออ
ใช่
ใช่
อันเนี้ยอันเนี้ยสำคัญผมผมบอกเลยนะในเพจผีนะครับเคยมีรายการผีที่เคยโดนปล้นมาแล้ว
โดนปล้นที่โลด้วย
ผมพูดอย่างนี้เลย เคยโดนปล้นที่โลนะครับเอามีดมาแบบว่า คือมันมัน